ยังไงคือ คือมันเป็นช่วงจังหวะที่เราอึ้งอะนะคะเข้าใจนะคำว่าอึ้งแบบ อ่าไม่รู้จะอะไรยังไงคือคิดไม่ทันเลยอะไรเงี้ย เขาเห็นภาพท่านเปลี่ยนบ่อยมากบางทีก็เห็นเปลี่ยนเป็นอีกแบบนึงเป็นครูบาอาจารย์อีกแบบนึงขึ้นมาวนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยบางท่านจะเก่งมากเลยเห็นได้แบบเนี้ยดิฉันยังไม่เคยเห็นเลยนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญกับหลายๆท่านที่แบบปฏิบัติไปแล้วแบบก้าวหน้ามากเลยนะคะโอเค นั่นแหละดิฉันบางทีฟังฟังของเรื่องคนอื่นที่ที่ท่านท่านมาเล่าให้ฟังยังรู้สึกอ้าอิจฉาจังเลยที่เห็นเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวดิฉันจะเล่าอะไรให้ฟังอยู่วันวันหนึ่ง ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราอะไม่เคยเห็นภาพท่านเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอะไรแบบนี้ เหมือนคนอื่นนานๆที่ปฏิบัติมาหลายปีแล้วก็ยังไม่ ไม่เคยนั่นแต่ว่าอาจจะ ได้ยินเสียงอะไรอย่างเงี้ยที่เวลาเราหลับไปแต่ว่าได้เป็นคำสอนคำอะไรเนี่ยก็จะพอมีบ้างแต่เราไม่ได้เห็นหน้าท่านเราก็เลยไม่รู้ว่า สิ่งที่เราได้ยินน่ะคือจากท่านมาแบบสอนเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ มีอยู่วันหนึ่ง เพ่ง <laughs> เพ่งแหวนท่านนี่แหละค่ะดูแหวนท่านก็ดูไปดูไปดูไป ก็ แหวนก็แบบมีสีมีอะไรต่างๆกันไปอะไรอย่างนี้นะคะแล้วทีเนี้ย เหมือนเราเกิดปิติเราก็เลยน้ำตาคลอน้ำตาไหลออกมา และ จะเป็นความรู้สึกดีดขึ้นมาบอกว่าข้าก็อยู่กับเองตลอดนั่นแหละ เราก็เลยรู้สึกแบบน้ำตาเรายิ่งไหลแบบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นความรู้สึกแบบเนี้ยดิฉันจะไม่ค่อยเห็นแบบภาพแบบนี้สักเท่าไหร่ก็เลย ที่ที่ได้คำนี้มาคงจะเป็นที่จิตใต้สำนึกเราบอกว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยเห็นภาพท่านเหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะดิฉันคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะ นั่นแหละค่ะก็ ถ้าใครที่เห็นภาพปู่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเงี้ยก็ดีใจด้วยนะคะเป็นกำลังใจในการปฏิบัติเราอะนะคะเข้าใจนะเวลาเราเห็นเราปฏิบัติไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเราเห็นภาพต่างๆเข้ามาภาพปู่เปลี่ยนไปภาพท่านยิ้มภาพท่านหัวเราะอะไรอย่างเงี้ย เป็นแรงกำลังใจในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนาะเมื่อเราปฏิบัติไปแล้วเรื่อยๆเนี่ยเราจะ อยากรู้อยากเห็นเราก็จะไปเปิดอ่าน หลายๆอย่างเหมือนดิฉันนะคะดิฉันก็จะไปเปิดอ่านหลายๆอย่างการปฏิบัติแบบนี้เป็นยังไงการปฏิบัติแบบนั้นเป็นยังไงคือเราจะได้รู้เราจะได้ยินก่อนนะคะเราจะได้ยินหรือว่าเราจะฝันก่อนแล้วเนี่ยเราก็จะค่อยไปเปิดดูว่า สิ่งที่เราฝันหรือสิ่งที่เราได้ยินน่ะเป็นความหมายแบบใดให้ปฏิบัติไปแนวทางไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อความแบบ เข้าใจมากขึ้นบางทีดิฉันไม่ได้เก่งนะดิฉันก็ไม่ได้ ไม่ได้ศาสนา ไม่ได้เรียนรู้แล้วก็เรียนนะคะแต่มันไม่ลึกอ่ะเวลาดิฉันไปอ่านแล้วเนี่ย โอ้ยทำไมลึกขนาดนี้บางทีดิฉันอยากเอามาเล่าให้ท่านฟังนะแต่ดิฉันคิดว่า ดิฉันยังไม่เข้าใจแจ่มแจ้งเลยดิฉันเอามาเล่าให้ท่านฟังท่านก็จะงงเหมือนกัน เรื่องเหมือนดิฉันไปอ่านเรื่อง อสงไขยหนึ่งมีกี่ อะไรยังไงอสงไขยกับอะไรยังไงเงี้ยเป็นกี่อายุ ของปีโลกมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยมันมันมันลึกมากจนแบบ ไม่ต้องเอามาเล่าดีกว่าอะไรยากๆอะไรเงี้ยค่ะนั่นแหละค่ะโอเคเนาะท่านบอกว่า ยุคนี้คนทำความดีน้อยเพราะว่าคนติดทางโลกกันเยอะเนาะท่านบอกว่ายุคไหนที่มีคนทำความดีเยอะๆเนี่ยค่ะทำดีมากๆศรัทธาในพุทธศาสนามากๆเนี่ยอายุไขของมนุษย์น่ะจะยืนยาว เป็นหมื่นๆปีดิฉันก็เลยไปอ่านได้ยินได้ยินหลวงปู่หลวงตาพูดแหละก็เลยไปอ่านเรื่อง ไปอ่านเรื่องขององค์สมเด็จพระปฐมองค์องค์ พระพุทธเจ้าองค์แรกของ ของโลกเราอะนะคะของ ภัทรกัปเนี่ยค่ะ นี่แหละ ท่านบอกว่าช่วงนั้นน่ะ มนุษย์เราเนี่ยมีอายุไขประมาณ แปดหมื่น ปีกว่าๆ แปดหมื่น ปีนะคะ คิดดูว่านานขนาดไหนอะ เดี๋ยวดิฉัน จะให้ดูนะ ดิฉันไปอ่านมาจากของเพจหลวงพ่อฤาษีลิงดำอะนะคะ ท่านบอกว่า พระพุทธเจ้าองค์ปฐมเนี่ยท่านมีพระนามว่าสมเด็จพระพุทธสิกขี แล้วสมเด็จพระพุทธสิกขีเนี่ยค่ะมีอยู่ด้วยกันชื่อเดียวกันเนี่ยค่ะมีอยู่ห้าพระองค์ฉะนั้น ท่านเพื่อไม่ให้อันนั้นท่านก็เลยเป็นพุทธสิกขีที่หนึ่งอะค่ะพุทธสิกขีหนึ่งอะค่ะ เป็นจะได้ไม่แบบนั้นนะเพราะว่าชื่อเดียวกันแต่ว่ามีมีมีหลายองค์อะไรอย่างเงี้ยพุทธเจ้านั่นแหละค่ะ ก็เลยท่านก็เลยได้ว่าเป็นพุทธสิกขีที่หนึ่งท่านเป็นบรมครูนะคะเพราะว่า ตอนที่ท่านมาเริ่ม หาทางบรรลุเนี่ยค่ะ คือไม่มีพุทธเจ้าองค์ก่อนๆเพื่อเป็นแนวทางเลยท่านเลยต้องใช้เวลายาวนานมากเลยในการ ในการแบบ ศึกษาเพื่อหาทางบรรลุพระโพธิสัมมา พระโพธิญาณท่านนะคะดิฉันขออภัยนะถ้าพูดผิดค่ะดิฉันจดมาเลยนะดิฉันกลัวว่าจะ ผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขออภัยนะคะเขาบอกว่าท่านท่าน ท่านบอกว่าท่านออกบวชเมื่อพระชนมายุได้ สี่หมื่น ปีหลังจากบวชหลังจากผนวดได้ สองหมื่น ปีท่านถึงบรรลุ บรรลุ สัมมาสัมโพธิญาณตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพระองค์แรกของโลกนะคะฉะนั้นแบบบารมีท่านแบบ ท่านสะสมบารมียาวนานมากเลยท่านก็เลยแบบ นี่แหละค่ะเหมือนที่ครูบาอาจารย์บอกว่าเวลาจะทำอะไรให้นึกถึงพระพุทธเจ้าองค์ปฐมองค์แรกของเราน้อมบารมีท่านมาด้วยเหมือนทุกครั้งที่ดิฉัน เนี่ย ตั้งสวดตอนเช้าเนี่ยดิฉันจะน้อมว่าลูกขอบารมีขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปฐม องค์ปัจจุบันองค์ต่อไปในอนาคตแล้วก็บารมีของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ที่ผ่านมาแล้วก็ตามด้วยบารมีหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูพระโพธิสัตว์ พระมหาจักรพรรดิแล้วก็ ลูก บริวารของหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดูน้อมมาอะไรเงี้ยค่ะผ่านมายังตัวลูกแผ่ออกไปสามไตรแดนโลกธาตุอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นแหละ ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะท่านท่านบอกว่าช่วงนั้นอะมนุษย์แปดหมื่นปี คือคนอยู่ในศีลในธรรมกันเยอะอายุเขาจะยืนค่ะ และมาเทียบกับเรายุคปัจจุบันร้อยปียังไม่ค่อยถึงเลยเนาะค่ะเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าองค์องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันน่ะท่านเป็นปัญญาธิกะ ท่านจะ อ่า ใช้ท่านจะ เขาเรียกว่าอะไรคะตรัสรู้ไวมนุษย์ตามทันก็ทันตามไม่ทันก็ <laughs> ก็ไม่ทัน ก็คือมนุษย์สามส่วนเอาไปได้หนึ่งส่วนหลวงตามาบอกอย่างนี้เนาะค่ะก็นั่นแหละค่ะก็ใครที่มาเริ่มปฏิบัติก็คิดซะว่าเราเป็นหนึ่งส่วนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ให้เพียรเอานะเพียรเอา ปฏิบัติเอาเพียรเอา นี่แหละค่ะ ทำไปนะทำไปทำไปเรื่อยๆทำไปแบบนั่นนะคะทำ สม่ำเสมอ น้อยมากก็ตามวันหนึ่งเนาะก็ทำไปสวดมนต์ไหว้พระ ถวายชีวิตต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เมื่อทำไปเรื่อยๆเนี่ยปัญญามันจะมา สิ่งต่างๆที่ดีๆก็จะเข้ามาเพราะว่าเราดึงพลังงานบุญกุศลเข้ามาตลอดเราไม่รู้ว่า <laughs> เวรกรรมมันจะตามทันเราเมื่อไหร่เราไม่รู้ว่าชาติก่อนเราทำอะไรมามันจะวิ่งตามเราได้ทันเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นเราต้องวิ่งให้เร็วกว่ามันอะไรอย่างเงี้ยสะสมบุญกุศลเข้าไปเยอะๆอย่าปล่อยช่องว่างให้เวรกรรมมัน จับเราได้เนาะ เออนั่นแหละค่ะ <laughs> ก็ให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจหลายๆท่านเนาะ ดิฉันจะ เล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังอันนี้เป็นเรื่องที่ได้ฟังจากแม่มาแล้วรู้สึกดีใจนะ คือ แม่ดิฉันเนี่ยจะชอบทำบุญทำทานแต่จะไม่จะไม่เน้นภาวนาสวดสวดมนต์ภาวนาแม่จะไม่ค่อยนะจะไม่ค่อยแบบติดแต่เวลาไปวัดก็ไปนะคะช่วงเข้าพรรษาก็ไปนอนวัดไป สวดมนต์เนี่ยก็สวดด้วยหลับด้วยสวดด้วยนั่งหลับด้วยแม่ก็เล่าไป ไปนอนวัดช่วงเข้าพรรษานะไปนอนวัดตามอะไรก็ไปตามเพื่อนตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่แม่ก็ทำไปอย่างนั้นแต่แม่ไม่เคย แม่แม่ แม่ไม่เคยเข้าใจคำว่าเบา แม่ทำไปเพราะ เชื่อในบาปบุญคุณโทษ อะไรอย่างเงี้ยค่ะและทีเนี้ย เมื่อเรามาแนะนำให้ดิฉันมาแนะนำให้แม่สวดเนี่ยแม่จะเป็นคนจำอะไรไม่ค่อยได้แม่บอกว่า ตอนที่เริ่มสวดวันแรกเนี่ย วันแรกนี่ท่องติดปากเลยนะคะ แล้วทีเนี้ยแกก็บอกว่าเราก็เลยพยายามให้แกบอกว่าแม่จะทำอะไรให้ระลึกถึงปู่นะจะไปนั่นมานี่ให้ระลึกถึงปู่อะไรอย่างเงี้ย สวดมนต์ไหว้พระก็สวดอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็ให้ระลึกถึงท่านตลอดเวลาเราพยายามเน้นเพราะว่าคนแก่นะคะเรากลัวเขาจะ ไม่สบายหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าไปนั่นมานี่แล้วเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ย มีอยู่เนี่ยอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์อาทิตย์ ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะแกบอกว่า แกกินข้าวแล้วทีเนี้ยก้างน่ะมันไปติดคอแล้วทีเนี้ยทำยังไงก็ไม่ลงมันหลายวันอ่ะไม่อยากไปหาหมอค่ะรู้สึกมันจะเคืองตลอดเวลากลัวไม่อยากไปหาหมอ แกก็เลยบอกว่าปูเนี่ย ก้างอะติดคอลูกลูกอะขอให้ ปู่จงช่วย ให้สิ่งที่มันอยู่กับลูกเนี่ยติดคอลูกเนี่ยออกไปด้วยเถิดหรือว่าให้มันลงไปในท้องเราด้วยเถิดอะไรเงี้ย ลูกอะจะสวดมนต์เจ็ดจบอะไรอย่างเงี้ย ต่อวันนะคะต่อวัน และทีเนี้ยแกบอกว่า หลังจากที่มันติดมานานน่ะมันไม่ออกแกบอกว่าหลังจากที่แกอธิษฐานไปแล้วเนี่ย วันนั้นแหละวันที่แกอธิษฐานแล้วค่ะไม่รู้ว่ามันลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่มากินข้าวทีเอ้ามันหายไปแล้วอะไรเงี้ย และทีนี้แกก็เลยสวดมนต์ภาวนาวันละเจ็ดจบแต่เราอะลืมถามแกไปว่าแม่ตั้งไว้กี่วันอะไรอย่างเงี้ยวันละเจ็ดจบเจ็ดจบ ที่เรามาเล่าให้ฟังคือเรารู้สึกว่าเราอะดีใจที่เราอะ ไปบอกเขาแล้วเขาอะ อ่าระลึกถึงท่านเวลาเขามีปัญหาเวลาเขาแบบไม่สบายหรืออะไรเงี้ยเป็นอนุสตินะคะระลึกถึงครูบาอาจารย์ ต่างๆที่ที่ตัวเองนับถืออะค่ะเนี่ย เราก็เลยอยากดิฉันก็เลยอยากให้หลายๆท่านน่ะเอาไปเล่าให้แม่คนแก่ๆแม่เราแก่ๆฟังนะพ่อแม่เราเนี่ยว่า ให้สวดมนต์ไหว้พระแล้วระลึกถึงครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือระลึกถึงพระพุทธเจ้าระลึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้เนาะ เนี่ยให้เขาพยายามระลึกถึงให้บ่อยๆเนี่ยดีกับชีวิต ของ เขามากๆเพราะว่า เมื่อมีอะไรเนี่ยเราจะได้ไม่ฟุ้งเนาะเราจะได้มาแบบอยู่ตรงเนี้ย เหมือนที่แม่ดิฉันเป็นเนี่ยเราก็เลยรู้สึกโอ้ยแม่แบบดีมากเลยทำถูกทางแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเนี่ยแหละค่ะ เวลาไปไหนก็ให้พยายามให้ เขาสวดมนต์ไหว้พระอธิษฐานให้อะไรอย่างเงี้ย สวดไปในใจตลอดเวลาเวลาไปไร่ไปสวนอะไรอย่างเงี้ยเราก็แนะนำให้แม่แบบสวดภาวนาไปตลอดนะแม่เนี่ยแม่ดิฉันน่ะจะฝันบ่อยมากเลย อ่ามันเป็นความฝันนะคะ ว่าหลังจากที่แกเริ่มมาสวดพระคาถามหาจักรพรรดิเนี่ยปกติแกเป็นคนที่ ที่ฝันและจำอะไรไม่ค่อยได้ แกมาสวดตั้งแต่แกมาสวดเนี่ยแกบอกว่าจะเห็นคนแปลกหน้าเนี่ยเวียนไปเวียนมาเข้ามาขอ บางทีเข้ามาขอถึงหน้าบ้านเลยนะขอย่ายขอ ขอขอข้าวหน่อยขอกินอะไรหน่อยอะไรเงี้ยแกก็จะให้จะให้ มีอยู่วันหนึ่งแกบอกว่า แกฝันว่าแกไป เนี่ยที่ไร่ที่นาแกเนี่ยค่ะแล้วมีคนน่ะมาต่อแถวแบบเยอะมากเยอะแบบ เยอะแบบจนนับไม่ได้นะมีทั้งเด็กผู้ใหญ่คนแก่ คือที่นาของแม่เนี่ย เขามันจะเป็นนานาอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะภาษากลางมันจะเป็นพื้นที่แบบเหมือนแอ่งกระทะนะคะแล้วทีเนี้ยเขาเชื่อว่าตรงเนี้ยน่ะเป็น เป็นไม่ใช่ที่นาที่แม่ถวายดินนะคะ อีกที่ทีหนึ่งเป็นเหมือนแอ่งกระทะแล้วที่เนี้ยมันเป็นหมู่บ้านเก่าหมู่บ้านเก่าสมัยก่อนแล้วทีเนี้ยตรงเนี้ยเขาตายด้วยโรคโรคหากันนะคะสมัยนู่นเลยสมัย ตั้งแต่ ตาที่อยู่อุบลน่ะตายังไม่ได้มาจับจองที่เนี้ย คือตาน่ะไม่ใช่คนแถวนี้เนาะตาเป็นคนอุบลแล้วมาจับจองเอาที่เนี้ยแล้วรู้กันอยู่แล้วว่าแถวเนี้ยน่ะมันเป็นหมู่บ้านเก่าแล้วเขาตายด้วยโรค โรคหากันแล้วมันก็เลยกลายเป็นหมู่บ้านร้างอะไรเงี้ยก็เลยมาจับจองที่มาถางมา มาถางมาเอาอะไรมาถางกันแล้วก็เป็นที่ของตัวเองทำมาหากินเงี้ยค่ะจนตกทอดมาถึงรุ่นลูกเนี่ยค่ะ และทีนี้แกฝันบอกว่ามีคนน่ะมาขอแบบขอทำทานเหมือนแกทำทานนะเหมือนแกทำ เหมือนแกทำอาหารมาแจกนะแล้วคนขอแบบมา เยอะมากเลย แล้ว ทีเนี้ย น้องสาวก็เลยบอกว่าน้องสาวเนาะก็เลยไปต่อแถวกับแม่เอ้ยไปต่อแถวขอ ขออาหารเนี่ย จากแม่แล้วทีเนี้ย เขารู้สึกแบบเหมือนเขารู้ว่าเรามาทำทานนะเขาแบบหน้าตาแจ่มใสมากเลยเขาแบบ แบบเหมือนมีความสุขน่ะ และทีเนี้ยมีเด็กคนนึงบอกว่ายายยายอย่าให้เอาเอาเผื่อไว้ให้หนูด้วยนะอย่าให้คนอื่นเขาหมดนะอะไรอย่างเงี้ยคือลักษณะการแต่งตัวของเขาอ่ะ เป็นลักษณะแบบ เหมือนชาวบ้านสมัยก่อนนะคะใส่เสื้อผ้าขาดขาดวินวินแบบเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือ แกมาเล่าให้เราฟังอะนะเราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเนี่ยเนี่ยเป็นที่พวก เขายังไม่ได้เปลี่ยนภพภูมิและพวกนี้ก็จะอยู่กันเป็นหมู่บ้านแบบเนี้ยคือเราเชื่อว่าตรงที่ตรงที่นาของแม่เนี่ยมันจะ มันจะอยู่กันอยู่เพราะว่า ก็อย่างว่าล่ะค่ะเราก็ไม่ได้มีใครไปสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาอะไรสักเท่าไหร่เนาะเวลาไปไร่ไปสวนเราก็ไม่ได้ไปเจาะจงว่าเราจะต้องสวดแผ่ให้ใครอะไรเงี้ยแล้วในศาสตร์นี้น่ะแม่น่ะแม่ดิฉันน่ะเป็นคนเป็นคนเดียวแหละเอาง่ายๆเป็นคนเดียวแหละในครอบครัวของแกน่ะของแม่น่ะที่แกไปสวดมนต์แผ่เมตตาภาวนาเวลาไปไร่ไปอย่างเงี้ยคือเราบอกแกนะคะว่าแม่ให้ทำแบบนี้นะอะไรเงี้ย เจ้าที่เจ้าทางจะรักค่ะพวกพวกเนี้ยแม่บอกว่า คือตั้งแต่เขาทำมาเขารู้สึกได้เลยว่าเจ้าที่เจ้าทางตามไร่ตามสวนตามนาที่เขาทำอยู่เนี่ยรู้สึกเมตตารักเขาเวลามีอะไรเหมือนจะมีคอยมีสิ่งมาสะกิดเราอะนะคะว่า เนี่ยอย่าทำอย่างนี้นะอย่าทำอย่างนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยเวลามีเกิดเหตุอะไรเงี้ยเขาก็จะมาสะกิดบอกเราอะไรเงี้ย เนี่ยค่ะคือเวลาปฏิบัติไปนานๆจิตมันจะเริ่มละเอียดขึ้นมันจะ มันจะรู้สึกเป็นความรู้สึก บอกเราไปในเรื่องต่างๆอะนะ เนี่ยแหละค่ะก็เลยอยากให้หลายๆท่านแบบ สวดให้ ที่ของตัวเองเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอยู่ตามไร่ตามสวนตามนาอะไรเงี้ย เขาบางทีเขาแบบแค่มาร่วมอนุโมทนาบางทีเขาก็ไม่ได้อยาก เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่อยากได้บุญเฉยๆอะไรเงี้ย นะ ประมาณนั้นนะคะ โอเค จะเล่าเรื่องอะไรดีเนาะวันเนี้ย เขียนมาแล้วนะคะก็ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก่อนละกัน เอ่อถ้าใครเออเดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอบอกกันนะคะถ้าใครที่เข้าไปขอเป็นเพื่อนดิฉันทาง Facebook นะคะดิฉันจะ ถ้าไม่ต้องรอให้ดิฉันรอรับเพื่อนนะคะให้ถ้าอยากถามอะไรให้แบบ ส่งข้อความมาเลยเพราะว่าดิฉันไม่ค่อยเข้า Facebook เดือนนึงอาจจะเข้าสักเดือนนึงอาจจะเข้าสักครั้งนึงหรือว่าสองเดือนครั้งนึงอะไรเงี้ยค่ะถ้าใครที่ขอมาเป็นเพื่อนก็ถ้าอยากถามอะไรก็ส่งข้อความมาเลยนะเราอาจจะไม่ได้ค่อยเข้าไปเช็คเข้าไปรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวบางคนจะบอกว่าเฮ้ยทำไมขอไปแล้วไม่ เข้ามาตอบสักทีวะอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่ขอไม่เข้ามารับเพื่อนสักทีอะไรอย่างเงี้ย ดิฉันไม่ติด Facebook เลยนะคะช่วงเนี้ยคือจะแทบจะไม่ได้ค่อยเข้าไปดูเลย แต่ก่อนเนี่ยก่อนที่ดิฉันจะมาปฏิบัติดิฉันจะเล่าอะไรให้ฟัง คือ ตื่นมาเนี่ย ดิฉันถือโทรศัพท์ <laughs> ตื่นมาเนี่ยโทรศัพท์มันจะอยู่ข้างเตียงก็จะจับโทรศัพท์มาแล้วก็จะเปิด Facebook เลยแล้วเนี่ย มันเสียเวลามากเลยเพราะว่าเราจะนั่งอยู่ในหน้า Facebook เนี่ยประมาณสักชั่วโมงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเวลาว่างเราก็จะเปิดเข้าไปแต่ Facebook อะไรอย่างเงี้ย เราแบบเหมือนมันมันกลายเป็นเราติดทางโลกไปนะคะแบบเสียเวลากับที่ต้องมานั่งอ่านอะไรอย่างนี้มากเลย อันนี้สำหรับตัวเองคิดนะถ้าใครที่แบบอันนั้นก็ความคิดใครมันนะคะคือ คือจะเล่าให้ฟังว่าความติดของทางโลกนะคะ เนี่ยดิฉันก็จะนั่งไถไถ เฟซบุ๊ก ไปอย่างเงี้ยไถดูไถดูไป เออแล้วรู้สึกว่าตั้งแต่ดิฉันมาสวดมนต์เนี่ยดิฉันรู้เลยว่าฉันดิฉันเอานั่งเวลาไถ เฟซบุ๊ก เนี่ยดิฉันจะไปอ่านธรรมะ ไปมาทำงานตัวเองด้วยอัด คลิปอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ไป ฟังธรรมไปอ่านธรรมไป อ่านอะไรใน Google ไปอ่านเรื่องอะไรต่างๆที่มีประโยชน์ใน Google ไปอ่านข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก่อนนะแบบติด Facebook มากเลยค่ะ เออฉะนั้นก็เลยหลังจากที่มาเริ่มทำคลิปมาเริ่มปฏิบัติเนี่ยมันจะห่างออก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 มาก <laughs> เอาเวลานั้นไปทำอย่างอื่นได้มากมากเลยค่ะก็นี่แหละค่ะก็เลย รู้แล้วว่าการติดทางโลกมันสนุกนะคะ ตอนนี้ก็เลยไม่ค่อย นานทีจะเข้าไปอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละให้เราแบบใช้กลอุบายหลอกตัวเองนะว่าเวลาเราสวดมนต์ภาวนาเนี่ยพลังงานบุญไหลเข้ามาไหลเข้ามาทุกลมหายใจที่หายใจเข้าไปเป็นบุญกุศลอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดซะว่าพรุ่งนี้อาจจะไม่มีพรุ่งนี้อาจจะมีเฉพาะวันนี้วันนี้ต้องรีบทำรีบบันทึกบุญ อนุโมทนาสาธุบุญสวดมนต์ภาวนาไม่ต้องรอให้ก่อนนอนอย่างเดียวอะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ยแหละ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องของทางบ้านให้ฟังค่ะ เดี๋ยวจะเล่าเรื่องของทางบ้านให้ฟังค่ะเมื่อเช้า เมื่อเช้ามีคุณคนหนึ่งเขียนมา เขียนมาแต่เช้าเลยเขาอาจจะเขียนส่งมาก่อนหน้านั้นนะนะแต่ว่าเราตื่นขึ้นมาเราก็มาอ่าน แต่ว่าขออนุญาตเขาแล้วนั่นนะคะ เขาบอกว่า พี่คะหนูมีปัญหา คือ สามีเขาเนี่ย ไปได้มีดหมอมา จากผู้ชายคนหนึ่งที่ให้มา สามีเขาเนี่ยเลี้ยงวัวแล้วทีเนี้ยวัวเขาเนี่ยเอาไว้อยู่ข้างๆป่าช้าและผู้ชายคนที่ให้มาเนี่ย เขาอยู่ข้างๆป่าช้าบ้านบ้านของผู้ชายคนนั้นนะคะ น้องคนนี้บอกว่าผู้ชายคนที่ให้มาเนี่ยเป็นลักษณะของ เป็นหมอไสยเวทไสยศาสตร์น่ะ แล้วเขาเล่นของมนต์ดำ